ผมนายวิสารสุนีบ้านอยู่หนองสะพานตำบลเขาเจ็ดลูก ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทางสาธารณประโยชน์เรื่องบริษัทอัคราไมนิ่งได้ทำลายทางสาธารณะเช่นนี้ทำลายให้เสียหายของประโยชน์ทรัพย์เป็นทรัพย์ของแผ่นดินเอาประโยชน์ไปส่วนตัวไปทำโรงงานทิ้งกากแร่เอาไปใช้ประโยชน์ตัวเองมันไม่ถูกต้องครับขณะนี้ท่านหน่วยงานโปรดลงบันทึกด้วยครับโดยไม่ได้รับอนุญาตสร้างให้ประชาคมหมู่บ้านและท่านจะทำอย่างไรท่านถือเอกชนตัวเองโรงงานเอกชนนะครับผมไม่ถือว่าเป็นงานรัฐถ้างานรัฐที่ผมจะว่ามองเห็นและเป็นความจริงเอาไปทิ้งทางสาธารณะเนี่ยไม่เกี่ยวเลยครับที่ไปทิ้งพี่น้องประชาชนเดินอยู่มันร่วนได้ยังไงครับร่วนไงครับกรมที่ดินมันทำร่วนเองได้ไหมครับมันต้องทำได้ครับตามหลักทางสาธารณะเนี่ยยาวตลอดถึงบ้านนิโค นานายสบายอารีครับ ขณะนี้ผมว่ามันดำเนินงานของเรานะก็ได้อย่าให้คนต่างชาติเอาไปน่าจะสงวนเมื่อประเทศไทยเราอยากจนครับอันนี้ฟังเรียงอยากจน เอาละเมื่อเรา อยากรวยเราก็ขุดทองนี้ไปขายประเทศไทยเราจะได้ร่ำรวยต่อไปครับนี่เราเป็นทรัพย์ของเราทรัพย์ธรรมชาติครับบริษัทเนี่ยเอาให้ คนไทยเราอะทำไมที่ไม่เอาไว้ได้สงวนไว้เมื่อประเทศไทยเราเป็นหนี้เป็นสินเขาเอาทองนี่นะครับคุณไปขายได้ครับนี่ครับผมก็บอกว่าเวลา เกี่ยวกับเรื่อง ผลกระทบไปผลกระทบ บ้านล่มสลาย คือว่า ทำให้อยู่เดียวดายความเจริญไม่มีครับวัดวาอารามโรงเรียนหมดสิ้นสภาพเสียงบประมาณถ้าภาครัฐงบประมาณมาสร้างเสียหายทั้งหมด3หมู่บ้านชุมชนเหลือน้อยเป็นสภาพที่ ไว้หมู่กำหนดสิ้นไป ว่าที่ว่าเกี่ยวกับเงินกองทุน เงินเสี่ยงจะช่วยเหลือได้เท่าไหร่มันพอกับหมู่บ้านเสียหายเพราะประโยชน์อะไรครับอันนี้เงินกับการเสี่ยงวัดวาอารามได้สร้างไว้ศาลาใหญ่ๆยกตัวอย่างเช่นเขาหม้อสร้างศาลาใหญ่ๆได้ล่มสลายครับไม่มีผู้ปรึกษาเราไม่เหลือน้อยผู้คนเหลือน้อยเป็นเพราะบริษัทอัคราไมนิ่งที่ทำให้หมู่บ้านสลายแตกกระจายครับแต่เมนสร้างไว้แล้วเสียหายเยอะไม่ได้ใช้อะไรนี่ครับนี่อะไรพี่น้องประชาชนโรงเรียนขณะนี้เหลือแต่ป้ายครับป้ายครับแล้วทุนที่ทางข้าราชการมาเอามาแล้วทำลายเสียหายหมดแล้วเงินที่เสี่ยงหรือว่าเงินกองทุนอะไรเอาไว้ไหนครับแล้วพี่น้องจะทำยังไงเสียหายมา ภาครัฐก็ต้องดูแลประชาชนด้วยครับอย่าไปมองทางอื่นเห็นบริษัทดีนักหนาเหรอครับผมไม่ว่าขออันนี้ก็ไม่เป็นอะไรครับ ขอความเป็นจริงนะครับสร้างโรงงานเดี๋ยวไปรับอนุญาตเมื่อกี้ที่ถือกันยาวครับสร้างที่กากแร่อยู่ใต้ชุมชนพี่น้องผมท่านเอากากมาทิ้งกากมาทิ้งแล้วใครจะอยู่ได้ท่านเหรอคิดว่าดีเหรอครับท่านพี่น้องผมอยู่ต่อไป